โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ ในหนึ่งวัน ถ้าเรามองว่าแสงอาทิตย์คือการเริ่มต้น และแสงจันทร์คือการสิ้นสุดของวัน หัวข้อในชวนคิดวันนี้ก็คือ เราจะเริ่มต้นอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาต้องทำอะไรในตอนเช้าๆบ้างล่ะ เป็นที่รู้กันดีเลยนะคะว่าการตื่นเช้านั้นสร้างผลดีต่อเรามากมาย และเราเป็นคนที่ตื่นเช้า หรือตื่นสาย หรือตื่นบ่าย กันแน่คะ รู้ไหมว่าการตื่นเช้านั้นส่งผลดีต่อสุขภาพของเรา และจะทำให้เราได้มีเวลาเตรียมพร้อมก่อนเริ่มการทำงานอีกด้วยนะคะ ถ้าเราได้เคยอ่านอัตชีวประวัติของคนที่เขาประสบความสำเร็จ เราจะพบได้นะคะว่าคนส่วนใหญ่แล้ว คนเหล่านั้นมักจะตื่นเช้าเป็นประจำ เพื่อที่จะพร้อมทำกิจกรรมต่างๆ และส่งผลดีต่อพวกเขา จนกลายเป็นกิจวัตรตอนเช้าของพวกเขาไปในที่สุดนะคะ จึงไม่น่าแปลกใจที่ในหนังสืออัตชีวประวัติของพวกเขา ก็จะพบว่าช่วงเวลาในการเริ่มต้นวันใหม่ของพวกเขานั้น ดูพิเศษเอามากกว่าการแค่ตื่นเช้าไปวันๆนะคะ เราจะมาดูวิธีการเริ่มต้นวันใหม่ของคนที่เขาประสบความสำเร็จกันนะคะว่าเขาเป็นอย่างไรและเขาทำอะไรกันบ้างในแต่ละวันกันนะคะ ข้อที่ 1 ไม่ใช้นาฬิกาปลุกค่ะ ข้อที่ 2 อย่าดื่มกาแฟในตอนเช้าในทันที ข้อที่ 3 ออกกำลังกายตอนเช้า และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า 1 วันค่ะ มาดูข้อแรกกันนะคะ ข้อที่ 1 ไม่ใช้นาฬิกาปลุก รู้ไหมไอ้ว่าเสียงนาฬิกาปลุกที่ดังจนเกินไป มีส่วนทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียไปตลอดทั้งวันก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเสียงที่จะกระชากเราให้ตื่นจากการหลับนอนแบบกระทันหันจนเกินไปนั่นเองค่ะ และยิ่งเราตื่นมาแล้วกดเลื่อนนาฬิกาปลุกไปเรื่อยๆ เราก็จะยิ่งอ่อนเพลียระหว่างวันมากขึ้นด้วยนะคะ ตัวอย่างนะคะ โอลาวินซี่ พิธีกรสาวและนักธุรกิจชื่อดังนะคะ เขาเคยบอกไว้ว่า เธอไม่เคยตื่นนอนโดยการใช้นาฬิกาปลุกเลยนะคะ เพราะว่าเสียงนาฬิกาปลุกนั้นมันน่ารำคาญจนเกินไป แต่เธอใช้วิธีการตื่นนอนโดยการคิดถึงตัวเลขไว้ในหัวของเธอ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนี้ก็คือเวลาที่เธออยากจะตื่นนอนนั่นเองค่ะ เช่น ถ้าเธออยากจะตื่นนอน ประมาณ 6 โมงเช้า เธอก็จะนึกถึงแต่ตัวเลข 6 โมง ไว้ในหัวของตัวเธอตลอดเวลานะคะ เหตุผลที่เธอต้องการจะตื่นเช้าก็เพราะว่าเวลาเช้าเป็นเวลาที่น้องสุนัขของเธอชอบออกไปเดินเล่น ส่วนตัวแปรสำคัญที่ทำให้เราตื่นเช้าได้ก็คือเวลาที่เราเข้านอนนะคะ และก็จำนวนชั่วโมงในการนอนของเราด้วย ถ้าเราอยากจะตื่นเช้า เราก็จำเป็นที่ต้องเข้านอนเร็วขึ้นไปด้วยนะคะ แน่นอนว่ามันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตื่นเองโดยไม่ใช้นาฬิกาปลุกนะคะ แต่วิธีเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือการใช้เสียงนาฬิกาปลุกที่นุ่มนวลมากขึ้น อย่าใช้เสียงกระชากนั่นเองค่ะ และก็ลองพยายามใช้วิธีเดียวกับโอลาวินซี่ สมมุติว่าถ้าเราอยากจะตื่นนอนเวลา 6 โมงเช้า ก็ลองตั้งนาฬิกาปลุกไว้สัก 6 โมง 10 นาที และถ้าเราสามารถตื่นก่อนเสียงนาฬิกาปลุกได้ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะคะ ข้อที่ 2 อย่าดื่มกาแฟในตอนเช้าในทันทีนะคะ เราคงเห็นในโฆษณาหรือในภาพยนตร์ที่เวลาใครตื่นนอนแล้วจะตรงดิ่งไปดื่มกาแฟในทันที ซึ่งการทำแบบนี้จะไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพของเราสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากในช่วงเวลาที่เรานอนหลับอยู่นั้น ร่างกายของเราจะไม่ได้รับน้ำเลยนะคะ จึงทำให้สิ่งแรกที่เราควรจะทำเมื่อเราตื่นนอนก็คือการดื่มน้ำนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายของเรามีความชุ่มชื่นเสียก่อน ซึ่งการดื่มน้ำหลังตื่นนอนจะส่งผลดีกับการย่อยและการขับถ่ายด้วยนะคะ ตัวอย่าง คาเมรอน ไดรท์ นักแสดงชาวอเมริกันชื่อดังนะคะ เธอได้บอกว่าเธอมักจะดื่มน้ำทันทีหลังจากตื่นนอน เพื่อทำให้เธอรู้สึกสดชื่นขึ้น และยังเป็นการเตรียมพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีอีกด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ออกกำลังกายในตอนเช้า เราน่าจะเคยเห็น CEO ของบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก อย่างทิมคุกจาก Apple ที่ไปเข้ายิมเพื่อออกกำลังกายในตอนเช้า หรือจะเป็นบุคคลอีกท่านหนึ่ง แจ็ค ดอร์เซ่ จาก Twitter ที่แทนที่จะขับรถส่วนตัวไปทำงาน แต่เขากลับใช้เวลากว่า1ชั่วโมงในการเดินไปทำงาน การออกกำลังกายในตอนเช้านี้จะเป็นการทำให้ร่างกายมีความกระปรี้กระเปร่า ซึ่งระหว่างที่เรากำลังออกกำลังกายอยู่นั้น รู้ไหมร่างกายของเราจะหลั่งฮอร์โมนเซโรโทนิน และโดปามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีผลต่อความสุขและความกระฉับกระเฉงของร่างกาย แน่นอนนะคะว่าถ้าร่างกายของเรามีความสุขและก็กระฉับกระเฉงในตอนเช้าแล้ว จะส่งผลให้ทั้งวันของเรานั้นดีตามไปด้วยนะคะ และข้อสุดท้าย ข้อที่ 4 เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า1วัน สิ่งสำคัญที่ทำให้เราได้ใช้เวลาในแต่ละวันได้อย่างคุ้มค่า ก็คือการวางแผนและกิจกรรมที่จะทำในวันรุ่งขึ้นเช้าเอาไว้ก่อนล่วงหน้า การที่เราทำเช่นนี้จะทำให้เราสามารถเริ่มงานในตอนเช้าได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ และก็ไม่ต้องมาเสียเวลากับเรื่องที่ไม่จำเป็น หรือเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง อย่างเช่น เอกสารที่จำเป็นต้องนำไปที่ทำงานที่ถูกเตรียมไว้แล้ว เสื้อผ้าที่เตรียมจะใส่ไปทำงาน ก็ถูกเตรียมเอาไว้แล้ว ตัวอย่างเช่น คุณเคนเนธ ชาแนล อดีต CEO ของบริษัท American Express เขามักจะเขียน3สิ่งที่อยากจะทำในวันรุ่งขึ้น และสิ่งที่ควรจะเตรียมตัวในวันรุ่งขึ้น ให้เสร็จในตอนกลางคืนนะคะ การวางแผนดังกล่าวล่วงหน้า จะทำให้ช่วงเช้าในวันรุ่งขึ้นของเขานั้น มีความเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น ทำให้เขาสามารถโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญอื่นๆ ได้ดีด้วยนะคะ นั่นก็คือ 4 เรื่องที่เราควรจะเริ่มต้น ในวันใหม่ สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ อาจจะฟังดูแล้วไม่น่าเชื่อนะคะ แต่เราลองทำตามดูก็ได้ ถ้าไม่ได้ผลเราก็เลิกทำได้นะคะ แต่ถ้าได้ผลดีเราก็ถือว่าเป็นต้นแบบอย่างหนึ่งที่เราสามารถเลียนแบบได้อย่างง่ายๆใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วเราก็คงต้องบอกว่าการใช้ชีวิตของเรา อาจจะเป็นเหมือนการแข่งวิ่ง การเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีในแต่ละวัน ก็เหมือนเราออกตัวได้ดีในจุดเริ่มต้น และมันจะทำให้เราก้าวต่อไปในวันนั้นได้ง่ายขึ้น สบายขึ้น อีกไม่น้อยเลยนะคะ แค่เราเริ่มต้นดี ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง เราพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ